เจ้าสบายดี
สบายดี
เป็นอะไรมาบ่ทันซ้ำว่าสิมาโมบุญนำเพิ่น ไปเปลี่ยนแม่นแม่นไปเปลี่ยนเงินอยู่พุ่นแหละอยู่นอกพุ่นแหละ
ไปได้อยู่ โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เออ
เดี๋ยวเพิ่นนะแวะอ้อมห้อมไปได้หาก่อน
แม่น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 
ได้
ภาษี
นั่นเป็นกันสามัคคี
แม่นแม่น คือว่าทำหู
ยังได้สิหามตะเลียงน้ำเพิ่นพร้อมอยู่บ่
<laughs> โอ้ยจนบ่ไหวแล้วบ่ตาเอ้ย เพราะว่า บ่แข็งแรงพอนะ
คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะถือว่านี่นะเป็น
แม่น
ฮีตของประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยนั่นนี่แหละ
แม่น
แต่ว่าอยู่ทางฝั่งไทยบ่หรือว่าแถว หลายๆบ้านเนาะสิแตกต่างกันไปบ่หรือว่าแบบใดพี่น้องเอ้ยมิ่นมาในเด้อเนาะ
<laughs>
แต่ทางบ้านบ่าวต้าแบบนี้เลย
การงาน
แล้วก็
ตัด
อย่างเช่นห้วยข้าวห้วยน้ำคือกันเนาะเป็นจังไดจักอยู่บ่
เออ เออ
ห้วยข้าวสารนี่นะยัน้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่พอฮู้ความหมายแม่นเนาะ
โอ เออ
FC เพิ่นถามอยู่ได้นี่
เออ
เพิ่นว่าจังได๋บ่เห็นห้วยข้าวสินะ
เออ โดยอันนี้ก็บ่เข้าใจเลยงานประเพณีแบบกรณีว่ามีการห้อยเข้าห้อยนี่เนี่ย
ยันว่ามี
คือว่าได้ยิน แว่วๆจักสิแม่นผิดหรือถูกเนาะเพิ่นว่าเปรียบเหมือนกับฝนห้าแก้วฝนตกลงมามันดีเพิ่นว่านั่นนะจาก
ฝนห้าแก้ว
แม่นฝนห้าแก้วหรือว่าฝนดีหั้นนะ เลี้ยงธรรมชาติเฮาว่าซั่นน่ะ
แต่ก็ห้วย
แบบนั้นแหละ
คือว่าอะไรเนาะ บ่ต้ากูจักความสิว่าพี่น้องเอ้ย
เออประเพณี
มีแต่ว่าประเพณี
<laughs> แม่น
โอ้อันนั้นก็ขาดหลุดไปนำแล้วก็มีนักเงินเนาะ
<laughs> คิดว่าผ้าป่าบ่ได้บ่ตายนั่นไหนวะ
บ่
คิดว่าผ้าป่าของอัน
นี่คือต้นสามัคคีแบบว่าผู้ใดอยาก
เออ
ไปหมู่ผู้เล็กผู้น้อยผู้ห้าผู้สิบก็ป้อนลงขันเพิ่นนั่นแหละ
โดย
มีขันแพแล้วเพิ่นก็สิมอบให้กับทางวัด
โดยโอ้ดีมีความสามารถเนาะ
ก็ คือทีมงานทางเขาอ้ายเพิ่นเนาะ
ความสามารถความสามัคคี
พากัน คิดค้นขึ้นมานะเพื่ออยากช่วยกับทางวัดเพิ่นอีก
แม่น แม่นแม่นแม่น
ทาง
ทางพระพุทธศาสนาเนาะ แม่นแม่นคือ
พอได้มีรายได้
แม่น
สร้างสาพัฒนาปีกันนี่นะ
แม่น
แต่ว่าทางวัดทาง บ้านโคกใหญ่เพิ่นนี่ถือว่าโอ้เนาะจบงามหลายพี่น้องเอ้ย ถือว่าทางทีมเพิ่นก็จนเทินบ้านใหญ่นึง
ต่อไปก็สิยันสิมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เนาะบาต้าเนาะ
โดย
ทางอัน หอแจกเพิ่นนี่
โอ้เพิ่นสิเอาไปทางใดเนาะบาดนี้เนาะ
ยันเพิ่นเปลี่ยนแปลงเบิ่งคือว่าเห็นแม่นหยังนั่น ลงแล้วคือว่า
โอ้นาคบ่
อันนั้นเจนะเจบ่อันนั้นเด้บ่อนเป็นน่ะนะมันอ่าลงมาน่ะเห็นบ่
อ๋อเพิ่นสิเปลี่ยนหลังคุ้มหลังคาใหม่
เออแม่นตามเบิ่งอะนะ
มรณะใหม่
ย่านว่านี่แหล้วต่อไปนี่
ก็ว่าแหละอยู่ทางบ้านบ่าวต้านี่แม่นเฮ็ดใน 6-7 ปีนี่บ่จักผ่านมา หลังคานี่ฮอดบ่หรือว่าเจ้าได้มาอยู่บ้านนี่ล่ะบ่
แม่น ยัง
ยังบ่
บ่ตายยัง
ถือว่าห้อยกลัวเด้ซะจะเว้าซะ
เช่นว่าหลังคานี่เฮ็ดใหม่นี่แหละได้มาแล้ว
ได้มาแล้วบ่
แม่นก็เช่นว่าสร้างนั่นแหละยัง
ถือว่าเฮ็ดหลังคานั่นแหละแต่กี้ก็ไม้แหละ
แม่น แม่นแม่น
ไม้เบิด
ก็ ท่านเห็นอยู่บ่ตาตอนเพิ่นพาอันเอาไม้มามุงนั่นเพิ่นว่ามุงแป้นนี่
แป้นหมู่หยังมัน
แม่น
นี่คือเว้าแหละเนาะเพิ่นก็เป้าหมายหลักๆก็คือว่าแหละมันเพื่อสิเกิดคือ
อันนี้
แม่น
ซิม
กาขออนุญาตกันเด้อพี่น้องเด้อ
หลักๆนี่ก็คือซิมทางวัดน่ะมันต้องมีซิม
ไอ้ไผว่าไปซะก่อนพี่น้องเฮาเนาะ
อันนี้สิ
ขอซะก่อนพี่น้องเด้อ
แห่บดแห่บวชนู่นนี่นั่นก็ต้องมาอยู่พี่เนาะ
เอาอย่างนี้ท่านยาทานเพิ่นให้ตั้งสักการะมงคล
แม่น พ่อเพิ่นมีสิมเนาะ
แม่น
จากก่อน
เพิ่นมีสิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ให้ว่าเพิ่นซะก่อนพี่น้องเฮาเนาะ เอาอนุญาตกับพี่น้องเฮาเนาะอีกจากต้องจำเพิ่นเด้ออันนี้เด้อ
อ๋อตัวจักองค์เด้เนาะ
คือท่านยาทานเพิ่นประกาศเอาลงมาเมื่อกี้นี่ล่ะเนาะเอาว่าไว้ซะก่อน
นะเฮาก็ไปเบิ่งอัน
เพิ่นว่าให้เขาพาเขาตุ้มซะก่อนพวกที่รถ
ทานมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นแห่ พดแห่บวชกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดนั่นครับไปติดตามชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วจังสิได้ลงมาแห่แล้วจะเข้าลงรถเลยเพิ่นว่าเนาะ
มีแต่ซ่องซูเบอร์ซ่องใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซ่องของเบาทีมงานของบาเตียงเนาะนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องของบาเตียงทองพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง นะเจ้าสบายดี <laughs> เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ไม่แหล้วเนาะไปเรื่อยๆน้ำมูนี่แหละ
<laughs> ได้อันหามนำเขาอยู่บ่
บ่ได้หาม
อ๋อบ่ได้หาม
มีแต่ว่าเลาะไปซื่อ
แม่นๆเพิ่นก็อีกคนนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องทีมงานซองยูทูบเบอร์เฮาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นผู้สะพานบุญใจบุญเนาะให้ช่วยเหลือตระกูลมนุษย์เฮา ผู้ที่ขาดเขินทุกข์ยากเนาะหรือทุกข์ยากขาดเขินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปทางใดเดี๋ยวนี้ฮะ
ฮะ
ไปทางใด อันน่ะผ่านมา
อ๋อผ่านมาก็ไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆลืมที่เจ้าถามมันแม่นเจ้าบ่ถามอยู่หันเวียดนะ
ๆอ๋อแม่น
ถามข่อยแม่นข่อยลืมบอก
แม่นอยู่
มื้อนั้นน่ะ ว่านั่น
มีเคสใหม่บ่
แม่นมี
อยู่ไส
กะเฮือนใกล้ๆนั่นแหละเฮือนใกล้ๆวัดนั่นแหละ
เพิ่นเป็นอะไร
แบบ สาวธรรมชาติเพิ่นสิว่าซั่นซะ
อ๋อ
ก็บ่แม่นแม่ฮ้าง
มันทุกข์บ่
ก็บ่แม่นก็บ่ได้ทุกข์แล้วบ่เพิ่นว่าแล้วว่านานา ขอปิดก่อนเนาะ นี่จะแม่น ของบ่เตียงเนาะทีมงานเพิ่นบ่เตียงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย จ้า ตอนนี้ก็คือว่ามีการแจกโรงทานอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย เนาะ ทางทีมงานซองซูเบอร์เพิ่นก็จะแจกโรงทานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ๋อก็มีนิดหน่อยพ่อแม่พี่น้องเลย แม่นโรงทานของไผเนาะ
ทางด้านศาสนามีศรัทธาและศรัทธาก็โฮมโมทนา อันนี้ก็เข้าไปให้ร่ำอยู่เย็นเป็นสุขอย่างหลงพื้นที่อันกว้างขวางให้หักให้มีให้กว้างให้ลาภให้รวยให้เงินให้คำเด้อสาธุ
โรงทานน้ำสโลพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ น้ำสโลหรือน้ำแดง พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่า โอ้ของผู้นี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าลืมละชื่อไปละ เป็นแม่นของสาวยังจังแหละ ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่เด็กน้อยเนาะเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโรงทาน คือว่าแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคำว่าของทานหรือว่าของฟรีนี่ อยู่ไสก็มักเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าผู้ใหญ่และผู้น้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยญาติกันแซวๆ
ทางท่านนะครับ ที่ประชาสัมพันธ์ข่าวถึงบรรดาพี่น้องเรา ผู้อยู่บ้านยังเฮือนเด้ออันนี้เด้อ อันนี้ก็ทางยาทาน
นั่นเพิ่นโมมาทำบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใหญ่ ก็คือยาทานก่อน
นี่ก็เป็นหมอลำเรื่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
กำลังจะมาแล้ว ทางท่านก็จะขอเรียกห้อง
ก็คือว่า จัดงานบุญกองเข่า
ถึงบรรดาญาติจะได้มิตรหายไอ้น้อง
อยู่บ้านโคกปะวะ อยู่บ้านโคกบ้านโคกใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
และผู้อยู่บ้านยังเฮือน ให้มันก็เขียนได้บัดนี้เด้อ
มันออกไปซื้อบ้านโคกปะวะไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ใกล้ที่เขาสู่พิธี ได้การเฮโหดพี่น้องเฮาเนาะ อันนี้ก็ฮอดเวลานาทีในปัจจุบันนี้ก็ถือว่า ที่ฮอด1 โมงเวลาพี่น้องเฮาเนาะตามนัดคิว ก็ว่า1 โมง 30 นาที ถ้าว่าเพิ่นมาฮอดแล้ว เฮาก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเฮ ในครั้งนี้เราจะสั่งก็ขอประกาศข่าว บรรดาญาติพี่น้องอยู่บ้านยังเฮือนและเขตใกล้ไก่ใจจังอื่น น้ำอบน้ำหอม
อันนี้ก็คือว่า
ตัวที่เรามาอุดหนุนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ
ชาวคูเปอร์อีกใดหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ที่ผมว่ามีอยู่ทุกองค์นะเนาะ
แม่นพ่อค้าชาวขายเนาะพ่อแม่เนาะ
ในการกา ตั้งเกียรติพี่น้องเด้อ
ขายเป็น
อาบน้ำอาตา
หมากข้าวโพดเนาะหมากม่วงพ่อแม่พี่น้องเลย
เป็นเมื่อเป็นกาย ลงมาจังหวัดจังหวัดเด้อมาดีเด้อ
เอามาเลาะเลียบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขายหมากข้าวโพดหรือหมากม่วงพ่อแม่พี่น้องเลย หมากส้มว่าซั่นซะ นี่ก็คือว่า หลังจากนั้นก็สิแม่นบ่อนนี้ก็สิเปิดโรงทานอีกพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ได้ ก็สิเปิดโรงทานนี่เนาะคือจะว่าแม่นนั่นแหละคือคนก็รอแต่เต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้นี่คือว่าผู้นี้ก็คือว่าเปิดไปแล้วโรงทานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <coughs> คือว่ารถคันนี้เพิ่นเปิดไปแล้วโรงทานถือว่าหมดแล้วเนาะ เมื่อจากการเปิดก็สิแม่น ทีมงานช่องยูทูบเบอร์ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องช่องใหญ่เพิ่น ลงมาโม่ลงมาทำบุญ ทำบุญทำทานนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ อยากขอประกาศเตือนพี่น้องเฮาเนาะ เจ้าภาพเจ้าท่าเด้อนี่เด้อ เบิ่งแยง วางห้องฮดเด้อ ถ้าบ่ทันมีก็เอาน้ำเข้ามาใส่ เจ้าภาพของบุญแต่ละของพี่น้อง ถ้าได้กินแล้วก็ไปกวดกาขึ้นไหม เนาะต้นกล้วยพี่น้องมาปักโบราณ ดอก ให้กักเกียม มีต้นหิน พร้อมด้วย
ทานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตองกล้วย บนที่ผู้บานำฮดถือว่าฮดเด้อพี่น้องเด้อ กวดกาขึ้นเด้อพี่น้องเจ้าภาพเจ้าท่า ได้10กองบน10กองอะไรพี่น้องเฮา กวดขึ้นไหม วางน้ำอัน ชีฮดครูบาอาจารย์เนาะ
ผู้ที่ลงมาโม
อันนี้ก็
บุญโมทานก็เส้นมีข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อยากขอแจ้งเตือนแน่นอนล่ะพี่น้องเฮาเนาะ และถ้ากระโดดกรรมการ
อิงตามเพิ่นตกกันเพิ่นเว้ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางพระศิลวัตรเด้ออันนี้เด้อเตรียมแยงความดอกไม้
ว่าข้าวสิลวงลายปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะในงานบุญกองข้าวก็ต้องมีข้าวชาวบ้านลงมาตุ้มโฮมเข้ากันแล้วก็จัดงานบุญขึ้น
ต้นไม้เงินไม้ค่ำเด้อ ต้นไม้เงินไม้ค่ำเนาะเอาลงเอาออกมาเด้อ
ปีละครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องฮี12ข้อ4ชาวพุทธเฮาพ่อแม่พี่น้องที่นับถือกันมาแต่คราวดึกดำบรรพ์เนาะ
ศิลวัตร ทมศิลวัตรน้อย ได้ที่แล้วก็เอาใส่เอา
มากลับมามงเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องก็มาลงทาน
ต้นไม้เงินแล้ว
ของสาวยังอันนี้สาวไล่บ่
ต้นไม้เงินก็คือว่าเก่าต้นจะเอามาแต่เก่า
แม่นบ่บ่แม่นสาวไล่
ก้านเท้าได้พี่น้องเฮา ก้านเท้า อันนี้แหละพี่น้องเฮาเนาะได้เข้าใจร่วมกันเด้อ พวกที่เรียนทำวัดทำว่าทำท่าทางด้านศาสนา
คนเขาก็หุ้มแห่กันมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางผู้ขาเอิญก็ยังให้คนเบาได้จังน้อย
มาเอาของกินเนาะ หรือว่า
ทางศิลวัตเนาะผู้ใดเป็นศิลวัต
ของทานอะไรไปซั่นซะเช่นน้ำ
เนาะแต่กับว่าจะนั่งศิลวัตเนี่ยช่วยกันพี่น้องเฮาบุญบ้านเฮากับบุญนำกันพี่น้องเด้อ
สโลเนาะหรือว่าน้ำ เย็นๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ในทางยาทานเป็นกาที่ใด อามาแล้วมุ่งหน้ามาสู่
นี่ก็คือว่าสีฮ้อนๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จักน้อยก็จะได้เข้าสู่พิธี
อากาศก็ได้
ในการแห่หด ผู้ใดเมื่อบ้านเมื่อเรือนเมื่อช่อง ตั้งแต่น้ำอบน้ำหอมที่มีหัวมาลงมาแล้วถ่ายอยู่ทางวัด เด้อ และเจ้าภาพของบุญกำลังกองที่ถูกฮดเด้อพวกถูกฮดกัน ในอันหมอหด หมอน้ำหดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ของคนจันท่าและจันท่า ให้เอาน้ำใส่แน่ กะสิให้พวกข้าเบาหลายนอนน้อยๆก็น้อยเข้าใจหลายๆพี่น้องเอาเนาะ
นี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถือว่าเพิ่นก็ได้ยัง
เว้าดังๆแหน่เขาบ่ได้ยินนะ
อันนั้น เพิ่นกำลังแห่เข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องคือว่าการนั้น แจกโรงทานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของชาวบ้านโคกใหญ่เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทีมงานช่องยูทูบเบอร์เพิ่นได้ตั้งโรงทานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อบริจาคให้แก่ ผู้หนุ่มน้อยซอยกันนะพ่อแม่พี่น้องเนาะได้มา อิ่มเต็มกันไปซั่นซะ มาในงานบุญก็ต้องได้อิ่มต้องได้นั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เถื่อเพิ่นก็ได้อิ่มได้เต็มกันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนใส่ แจกน้ำบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันหลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ